อย่าไปสนใจกับคนที่ทอดทิ้งเราไป คนที่ทอดทิ้งเราไปนั้นหมายถึงเวลาระหว่างเรากับเขามันจบแล้ว อย่าไปคิดที่จะคืนดีกับคนที่ไม่เห็นค่าของเรา จริงๆแล้วคนที่ไม่ซื่อสัตย์ต่อเรานอกใจเราแล้วทอดทิ้งเราไป เข้าไปจากชีวิตเราได้นั่นถือว่าเราโชคดีแล้วนะ ที่คนอย่างเขาออกไปจากชีวิตเราได้ จงอย่าไปเสียใจ ทุกอย่างมันมีเวลาที่จะต้องพลัดพรากจากกัน มันมีตอนจบเสมอ แล้วยิ่งถ้าเป็นคนละพวกคนละสายพันธุ์ด้วยแล้วแล้วก็ เขากับเราไม่มีวันที่จะเข้ากันได้เลย ชนิดของคนเนี่ยประเภทของคนจะมีเคมีที่ตรงกันไม่ตรงกัน จะมีจริตนิสัยสายพันธุ์ความชอบ ต่างๆในหลายอย่างหลายๆเรื่องที่เราอยู่กันมา เราจะรู้ว่าคนนี้ใช่หรือไม่ ที่จะอยู่กับเราอย่างผาสุกไปตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นถ้าเขาเดินทางออกไปจากชีวิตเราแม่ว่าอันเนี้ยเราโชคดีแล้วนะ เราไม่ควรเสียใจกับคนที่ไม่เห็นคุณค่าในตัวเราเลย จบแล้วเราต้องฉลอง เราต้องรู้ว่าเนี่ยเราโชคดี เราลองคิดดูซิว่าเราเคยช้ำใจกับคนคนนี้มากี่ครั้งในชีวิตความรักของเรา อะไรอ่ะที่จบไปแล้วอ่ะลองคิดให้ดีว่าโชคดีหรือโชคร้าย อย่ามัวแต่จมกับความทุกข์ อย่ามัวแต่ทำไมทำกับฉันได้ ทุกสิ่งอะนะ ถ้าใช่อะมันก็ใช่ตั้งแต่แรก ถ้าไม่ใช่เราก็เจ็บปวดมาตลอดชีวิตของเราแล้ว ฉะนั้นจบก็คือจบ อย่าไปเจ็บกับคนที่ไม่เคยคิดว่าเราเนี่ย มีประโยชน์หรือมีคุณค่าในชีวิตของเขาเลย จบก็ให้มันจบไป ชีวิตใหม่เป็นของเราแล้ว จงตื่นจากภวังค์ร้ายที่เราเคยฝันร้ายกับคนคนนี้ แล้วสร้างคุณค่าให้ตัวเอง หาสิ่งดีๆให้ชีวิตตัวเรา ให้เริ่มต้นใหม่ ให้ใจเราได้เกิดใหม่ อิสระจากความกังวลสักทีกับคนคนนี้ แม่ให้กำลังใจนะ อย่าเจ็บ น้ำตามีไว้เสียให้กับคนที่ดีต่อเรา อย่าไปเสียน้ำตาให้กับคนที่คิดไม่ได้ มันเหมือนกับเรา ไปร้องเพลงให้กับสิ่งที่มันฟังไม่ได้ยิน ฟังไม่รู้เรื่อง คนละภาษาก็คือคนละภาษา คนละเคมีก็คือคนละเคมี เราจะไม่เจ็บกับความรักอีกต่อไป มันไม่เที่ยง เดี๋ยวเราก็ลืม เรามีน้ำตาไว้เสียให้กับคนดีที่ตายจากหรืออะไรอย่างนี้เรายังชื่นใจกว่า แต่สำหรับคนแบบนี้แล้ว จบไปเลยค่ะ คนดี อย่าเสียน้ำตาให้กับมันอีกเลยนะคะ